สวัสดีครับ Earn&Aun HUNSA Channel ครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวคนละครึ่งเฟส2เพิ่มสิทธิ์เป็น 14-15 ล้านคน ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน DIY รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2เบื้องต้นคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟส1แล้วต้องใช้เงิน 3,000 บาทที่ได้รับสิทธิ์มาให้หมดภายในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ก่อนนะครับแล้วถึงจะได้รับสิทธิ์เข้าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2โดยอาจจะมีปุ่มหรือข้อความให้ผู้ลงทะเบียนเฟสแรกยืนยันว่าจะเข้าร่วมมาตรการต่อหรือไม่ถ้ากดยืนยันก็จะสามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่2ได้ทันทีและวันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 มีข่าวว่ากระทรวงการคลังจะพิจารณาให้เพิ่มจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์จาก 10 ล้านเป็น 14-15 ล้านคนในเฟสที่ 2 เนื่องจากมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการจำนวนมากส่วนวงเงินต่อรายในเฟสที่ 2 อาจจะใช้วงเงินต่อรายไม่น้อยกว่า 3,000 บาทเท่ากับเฟสแรกส่วนระยะเวลาอาจจะยาวไปถึงช่วงตรุษจีนวันที่ 12 กุมภาพันธ์หรือจะขยายถึง 3 เดือนหรือไม่คาดว่าจะได้ข้อสรุปและมีการอนุมัติต้นเดือนธันวาคมนี้ขณะเดียวกันคลังยังคงหลักการไม่ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแต่อาจจะตัดสินใจขยายเวลาการเติมเงินให้ใช้จ่ายในบัตรคนละ 500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนเพื่อไม่ให้สิทธิ์ซ้ำซ้อนหลายมาตรการก็มาอัปเดตข่าวโครงการคนละครึ่งเฟส2นะครับถ้าได้ข้อสรุปและมีการอนุมัติอย่างไรผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ